ของแบบวิวัฒนาการเว้ย พี่จะย้อนไปอดีตของยุคใครเคยอยู่เรื่องเซเปียนบ้างวิวัฒนาการมนุษย์เนี่ยเขาว่าวิวัฒนาการมนุษย์ของเราเนี่ยมาจากปลานะเว้ย มาจากปลาเฮียแล้วเราใช้กฎของชาวดาร์วิน คือ natural selection นะ คือผู้อยู่รอดเท่านั้นผู้เขาเรียกว่าอะไรนะแชทเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะแชท ชาวดาร์วินอะ natural selection อะ เขาพูดว่าอะไรวะ การคัดเลือกโดยธรรมชาติโอ้โห ถูกต้องละถูกต้องละ ใช่ใช่ใช่การคัดสรรครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ คือเมื่อก่อนอ่ะมันมาจากปลาเว้ยคนเราอ่ะ สังเกตปะมันยังมีครีบมีหางอยู่เอาที่จริงแล้วคนเราตอนเนี้ยเราสังเกตเรารู้จักกระดูกก้นกบปะเรายังมีกระดูกก้นเรายังมีกระดูกก้นกบอยู่เลยนะทุกคน กระดูกก้นกบคือกระดูกที่มีหางนะเว้ยเราเคยมีหางมาก่อนมันเราพัฒนามาจากลิงใช่ปะ ใช่ เนี่ย ค่อยๆเดินได้อย่างเงี้ย โฮโมซาเปียนเนี้ย โคมันยองโฮโมอิเคซัส พี่ก็อ่านหนังสือมาเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปแต่จริงแล้วคนเรามันพัฒนามาจากปลาเว้ย อะไรวะ พี่ไม่รู้ครับว่าเราพัฒนาแต่ว่ามีข่าวว่าเราพัฒนามานี่ไงนี่ไงนี่ไงเราพัฒนามาจากไอ้นี่เว้ยฮาราจูกุเหี้ยอะไรวะเนี่ยคือเราพัฒนามาจากปลาขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บมันเลยงอกขา มันเลยงอกขาเสร็จปุ๊บ มันก็กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลานเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นลิงลิงเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นคนใช่ปะ เมื่อก่อนสมัยก่อนมนุษย์ตัวใหญ่กว่านี้เยอะครับแล้วแชทรู้ป่าวว่าส่วนที่สำคัญที่สุดอะ ของ มนุษย์อะอวัยวะที่ทำให้เปลี่ยนโลกคือรู้ป่ะนี่ครับมือ แม่งคือมือที่จะแบบ นึกออกปะคือถ้าลองคิดสภาพเลยครับถ้ามนุษย์ไม่มีมือครับ มันไม่มีวันเป็นถึงโลกวันนี้หรอกฮะ แต่ก่อนมนุษย์เริ่มต้นด้วยอุตสาหกรรมการเกษตรใช่ไหมแล้วก็อุตสาหกรรมการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ ประมาณนั้น ใช่ไหม ปฏิวัติอุตสาหกรรม ตั้งแต่เขามีไฟฟ้าใช้มีอะไรใช้ทำให้มนุษย์นั้นสามารถที่จะแบบ โตขึ้นมาได้ ภายในระยะเวลารวดเร็วเพราะว่าเรื่องไฟฟ้าแต่มันก็ต้องตีความกันอีกว่าคนที่ให้กำเนิดไฟฟ้าบางคนจะบอกว่าเป็นโทมัสเอลวาเอดิสันแต่ที่จริงอาจจะไม่ใช่โทมัสเอลวาเอดิสันครับ อาจจะเป็นคนที่คือมันจะมีคนที่ได้รับการยกย่องเกินเหตุอ่ะอันนี้พอนึกออกไหมคือที่จริงแล้วอาจจะมีคนเก่งกว่าอย่างนิโคลัสเทสลาอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมนิโคลัสเทสลาอะไรเงี้ยหรือว่าโทมัสเอลวาเอดิสันแต่ว่าโทมัสเอลวาเอดิสันจะเป็นคนที่ถูกแบบได้รับการยกย่องมากที่สุดอะไรประมาณนั้น แต่มีคนเถียงกันว่าเทสลาต่างหากล่ะอะไรประมาณนั้น นึกออกไหมกาลิเลโอก็ไม่อาจจะใช่เก่งเรื่องดาราศาสตร์ที่สุด ไอน์สไตน์ก็อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์ที่สุดหรือว่า Apple ที่ เพิ่งดังขึ้นมาเพราะว่า อะไรนะสตีฟ จ็อบส์ คนที่ก่อตั้ง Apple คือใครที่จำไม่ได้อะไรแกรี่อะไรนี่แหละ ไม่ใช่แกรี่เดวิลนะไอสัตว์ ใช่ใช่ใช่ได้โดนขโมยงานใช่ใช่ใช่ เอาละ ไม่ใช่ไอแซค ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่ออะไรเขาชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนอารมณ์เหมือนบิลเกตกับ Microsoft เขาก็ไม่ได้เป็นคนสร้างจะมีอีกคนนึงที่เป็น partner แกรี่มอสก็เหี้ยแล้ว มันเป็นสตีฟจ็อบคู่หูสตีฟจ็อบกับอีกคนนึงอะ เอาจริงๆพี่เป็นคนสนใจดาราศาสตร์มากไอ้พูดผิดประวัติศาสตร์มากเลยนะพี่ชอบอ่านแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพวกแบบเรื่องแบบชาวยิวเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่พอมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่ว่าพี่ชอบอ่าน ใช่ นี่คือเผ่าพันธุ์เราเหรอเนี่ย นี่คือเผ่าพันธุ์เรา ทิมคุกคู่หูสตีฟไม่ใช่ครับทิมคุกมาทีหลังครับ เอาจริงๆครับทุกคนเอาจริงๆมันไม่ใช่ทิมคุกครับมันเป็นแบบ คือจริงๆแล้วมันเป็นในส่วนของ คือพี่ปอมองว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์มันเพิ่งได้แบบมานานนานสตีฟวอซเนียก ไอ้สัตว์ สตีฟวอซเนียกนี่แหละคนนี้แหละที่ทำให้ผลักดันให้สตีฟจ็อบมีวันนี้ครับสตีฟวอซเนียกใช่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  ใช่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 สตีฟวอซเนียกคนนี้ครับ เนี่ย นี่ไงที่ถ่ายคู่กับสตีฟจ็อบส์ ซึ่งสตีฟจ็อบส์เคยถูกไล่ออกจาก Apple จริงๆ คือพี่ปอมองว่ายุคคอมพิวเตอร์นี่แม่งยุคเพิ่งเกิดขึ้นได้แค่ พี่เปาจะย้อนอดีตให้ดูนะประมาณกี่ปีอะไม่กี่ปีหรอกครับทุกคนไม่เท่าไหร่นะไม่เกิน30ประมาณปี1980ป่ะ เกิดพี่เปาออกก่อนประมาณสัก8ปีป่ะ สตีเฟนแกรี่วอสเนี่ยใช่ ประมาณปลาย 1970 ป่ะ แต่ถ้าสมมติเอารุ่นพี่เปาแล้วพี่เปาว่าพี่เปาแก่สุดแล้วกัน คือเมื่อก่อนพี่เปาโตมากับเกม FR 202 เว้ย